สวัสดีจ้าอ้าย อันที่เป็นมงกุฎนี้มันหมายความว่าไงอ่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดฟิลเตอร์หรือยังนี่ <laughs> ค่อยขึ้นไหวแค่ โอ้ย ค่อยเปิดฟิลเตอร์ไปนี่ <coughs> สวัสดีนะจ้าอ้ายเด้อกำลังซี หมักไก่หมักไก่ <coughs> หมักไก่หมักน่องไก่ทอดจ้ะอ้าย <coughs> มากินนำกัน ตื่นเช้ามามาเฮ็ดหยังได้นี่ สะสม XP แล้วมาสมัครสมาชิกบ่เข้าใจเลยอ้าย อันที่มันเป็นมงกุฎแบบนี้มันต้องคนกดสมัครสมาชิกหรือมันถึงได้ มันต้องเสียเงินหรือ นะ ไปใส่แล้วมาอธิบายให้ฟังหน่อยสิ ไม่รู้จริงๆได้นี่ค่อยบ่รู้อีหลี ค่อยไปเห็นแต่ของคนอื่นเขาแบบเนี้ยเนี่ยที่มันเป็นมงกุฎขึ้นแบบนี้แหละ มันไม่มีอะไรหรอกแค่เป็นลูกเล่นให้หวือหวาแต่เป็นสมาชิกห้องเหมือนกัน อ๋อ เป็นสมาชิกห้องเหมือนกัน คือกันจังซี่เนาะ เอเจอุ้ยหมดแล้วเหรอคะกดไก่โอเค มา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  Fried chicken โอเค กู้ไก่กู้ไก่ โตโตโอเค ไปรอมาก่อนนะ มาจะทอดไก่ให้หนูกินนะคะ <coughs> พี่พีททักทายจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย คือว่า
Oh,
ปีช
Yes.
โอเค เอาแก้วอยู่นี่ เดี๋ยวรอมาม่านะ เดี๋ยวมาม่าทอดไก่ให้กินนะ โอเค อ่ะ ไป แป๊บนึงเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวเสียบอันก่อนอันก่อน ก็จะลืมหุงข้าวนะทีเนี้ย เปิดหรือยัง ตอนนี้เราใช้หม้อทอดไก่อะทุกคน ใช้หม้อทอด ใช้หม้อทอดไก่ไม่ต้องทอดเตาแก๊สนะคะ เพราะว่าใช้หม้อทอดก็คือ มันมีเวลาทอด10-15 นาที แล้วก็ไม่ต้อง พี่เอี้ยง พี่เอี้ยงสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะสบายดี ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมกันเด้อจ้าเด้อ ติดตามกันได้นะคะ ฝากพี่พีทติดตามมาด้วยนะพี่พีทนะ ขอบพระคุณครับผม เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ <coughs> เดี๋ยวจะหุงข้าวต่อทุกคน นี่ไงค่อยเห็นแต่เขาทำกันอ่ะ อ๋อ แต่ถ้าไปช่องอื่นเราต้องไปกดตรงไหนนี่ <coughs> ถ้าไปดูช่องอื่นแล้วเราจะไปกดตรงไหนที่เป็นมงกุฎเนี่ย <laughs> ขอบคุณด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาหากันด้วยค่ะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์อะทุกคน เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์วันนี้ก็เลยตื่นมา วันนี้ตื่นประมาณ9 โมงเด้อตื่นนอนตื่น9 โมงสองแม่ลูก ก็เลยมาทำไข่เจียวให้ลูกสาวกินแล้วก็หมักไก่นะคะ เดี๋ยวรอหม้อร้อนเราก็จะทอดไก่ ขี้เกียจทอดในกระทะแล้วกว่ามันจะสุกอะแล้วก็น้ำมันมันกระเด็นดีดีเอาตีบ่ต้องกดมันมีเอง แสดงว่าช่องหนูมันเพิ่งจะมีอะสิทีเนี้ย แสดงว่าช่องหนูมันเพิ่งจะมี เห็นช่องอื่นเขาแบบว่ามีกันเยอะแล้วนะ <laughs> แต่ช่องนี้เพิ่งมี เข้าใจแล้วทุกคนเข้าใจแล้ว <coughs> มันมีเองเนาะ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ ติดตามกันได้นะคะ ทุกคนพี่เอี้ยงสาวเรา พี่วินนี่ก็ทำช่องนะคะ เราก็ทำช่องเด้อติดตามกันได้ สโลวาเกียตอนนี้ 11 โมง 8 นาที บรรยากาศดีมื้อนี้ ไม่หนาวนะคะ เมื่อวานน่ะหนาวตอนเย็น เมื่อวานออกไปกินข้าวนอกบ้านออกไปได้แป๊บเดียวบ่ไหว ต้องได้เข้าบ้าน หนาวโพด กด YouTube เขาให้เอง อ๋อ เข้าใจแล้วจ้ะ เนี่ยของหนูเพิ่งขึ้นจริงๆ หนูเคยไปดูช่องของใครของมาดามหนิง ของมาดามหนิงตุรกี หนูเข้าไปแล้วมันขึ้นแบบนี้นะทุกคน มันขึ้นแบบนี้แหละ หนูก็เลยว่า เอ้า เขาคือได้ขึ้นกัน ของเฮาคือบ่มีคือเขาว่าจั่งซี้นะ อ๋อ หนูเพิ่งได้ <laughs> มันนอก มันนอกแห้งเพิ่งได้ทุกคนนี่ไง มันขึ้นตรงนี้เป็น top fan ไหนลองกดดูซิคืออะไร เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว พี่ซาร่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <coughs> มาพี่ซาร่า วันนี้หนูมาในสภาพที่ยังไม่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะ <laughs> ไผสิว่าหยังกะซ่าง ยังไม่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟัน มาทำกับข้าวกินก่อนหิวข้าว หิวข้าวแห้งทุกคนค่ะ เมื่อคืนก็กินข้าวอยู่เด้ เมื่อคืนกินข้าวอยู่แต่ว่ากินตอนประมาณ4 โมงประมาณ6 โมงแลงอ่ะ แล้วทีเนี้ยปกติเราจะกินตอนช่วงแบบ2 ทุ่ม3 ทุ่มใช่ไหม มันเลยหิวทุกคนทีเนี้ย น้ำมันร้อนแล้วมั้งเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน สะดุ้งตกใจ ฉันต้องไปหาลิปสติกทาไหมเนี่ย พี่ซาร่าจ้า จากพี่เอี้ยงนะคะ ปิดฝาปิดฝา ง่าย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 ๆได้ยินแต่เสียงกันบ่ <coughs> เดี๋ยวนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปหาลิปสติกก่อนเด้อแป๊บนึงเด้อ มาแล้วจ้าทุกคนมาแล้วมาแล้ว ไม่มีลิปสติกทานะ อันนี้มันเป็นลิปสติกที่ซื้อมาแล้วมันสีไม่ถูกใจเท่าไหร่ สีมันเป็นสีแบบ สีอัน เอามาสิเอามามันเป็นสีกำมะหยี่เกินทุกคน เอานะปอเอียมนะปอเอียมบอลนะปอ ไปนั่งในห้องนั่งเล่นไป มาโกโกไปไป มาทางนี้มาทางนี้ no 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 นะปอยนะ ไปข้างนอก เอา เอาถือเอา โชระบีด ฮาวฮาว no จะเปิดไปทำอะไรแล้ว นะปอยเยี่ยมบอลนะปอยนะปอยโพสต์เมียวเมียวนะปอย มามามา ใส่รองเท้ามาอยู่ไหนเอาถือเอา close เอาก็มาสิ